สาย 5 ครับ รายงานสภาพจราจรครับ จากเพชรเกษม 81 ครับ ที่บางบอน 5 ขับรถน้อยคล่องตัวครับ ในเวลา โมง 25 นาฬิกา นาทีครับ ช่วงนี้อากาศ สภาพอากาศก็ยังมืดอยู่นะ 6 โมงเนี่ยยัง 7 โมงแล้วยังมืดมัวไปด้วย อากาศไม่ดีครับ PM <coughs> 2.5 ก็เยอะอยู่นะครับ ย่านนี้ขึ้นอันดับติดอันดับ แต่ที่แน่ๆ มาแรงฮอตที่สุดก็คืออะไรนะ ดำดง ศรรามกำลังมาแรงติดครับ ว้าว ไม่ไหวก็บอกว่าไหว คำกำลังฮิต มาเยอะ ว่ามาเยย มาเยย ดำดงของเรา อะไรอะ ดูสภาพจราจรนะครับ รถน้อยคล่องตัวที่บางบอน 5 จะไปรับผู้โดยสารผู้มีอุปการะคุณที่กาญจนา ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เวลา เวลานัดหมายก็ 6 โมง 40 แวะซื้อน้ำดื่ม อากาศมันร้อน ผ่อนคลายได้ระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวโลกกับเขา สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนครับพี่น้อง โอ้ รถเยอะ เซเว่นนี่รถเยอะ กลับบ้านหรือว่าไปเล่นที่ไหน หรือว่าไปที่ ลม จอดเข้า ซื้อน้ำกิน ซื้อน้ำกิน ซื้อน้ำดื่มก่อนครับ ใครมีเหรียญหลวงปู่ปี ปีรุ่นนี้ครับ คือยงคงกระพันรุ่นแรกครับ โอ้ กล้องไกลไม่ค่อยครับ ครับหลวงปู่ปีรุ่นนี้ ครับหายากตัวนี้ก็ชาอยู่ที่หลักแสนครับ หลวงพ่อมาจากสุรินทร์ศรีสะเกษ ศรีสะเกษของดี ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในรถเลย อาราธนา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต พุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนา ธัมมังอาราธนา สังฆังอาราธนา ขออัญเชิญหลวงปู่มาที่รถ หาความดูแลรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการขับรถ จะไปทางทิศไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ หลวงปู่ หลวงปู่จะคุ้มครองรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สาธุ โอ้ย นี่มีเงินนี่ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้จุดเลยนะครับ น้องสาวเขาให้มา พระเต็มไปหมดเลย ไม่มีที่เนี่ย โอ้โห
ชนะ 4-2 ผ่านเข้ารอบ คืนนี้มีอีก 2 คู่นะครับ แอตเลติโกมาดริดพบอินเตอร์มิลาน และดอร์ทมุนด์เจอกับพีเอส คืนนี้ได้ครบ 8 ทีมแน่นอนนะครับ รอบ 8 ทีมกับแชมเปี้ยนส์ลีกจับสลากประกบคู่ศุกร์ที่ 15 นะครับ
ฟังบอลไปก่อนนะครับ อยู่
8 ทีม
ใครได้เข้า
ไม่มีทีมวางนะครับ ชาติเจอกันเองได้นะ ข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เมสัน เมาท์ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษที่เจ็บ 4 เดือนหายเจ็บ เมาท์ย้ายจากเชลซีล้านปอนด์ได้ลงให้ผีแค่ 12 นัด ก่อนจะเจ็บตอนซ้อมนะครับ ปลายปีก่อน ทำท่าจะฟิตได้หลายหนแต่เจ็บซ้ำตลอด ล่าสุดเนี่ยเขาเริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับ น่าจะลงเล่นให้แมนยูได้หลังเบรกทีมชาติปลายเดือนนี้ครับ แบบหน่อยนะครับ แต่ที่อาจจะไม่ต้อง รัสมุสฮอยลุนแฮร์รี่แม็กควายอารอนวันบิซาก้าสามจะฟิตทันลงเจอลิเวอร์พูลในเอฟเอคัพรอบ8ทีมวันอาทิตย์นี้เลยนะครับ ลุนน่าจะกลับมานะ บอลบราซิลมีเรื่องแปลกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เกมระดับดิวิชั่น 2 คู่บาราอเมริกา เราชมไปดู ครับริโอบาเยียกองหน้าบารานัสเตะสูงใส่ราฟาเอลแยนเซ่นกองหลัง ทอนะครับโดดขี่หลังอีกต่างหากนะ ขี่หลังยังกับม้าเลยนะครับท่านผู้ชม ให้คนโดนขี่มันก็เฮ้ยเนี่ยดูเตะสูงแล้วขี่หลังควบด้วยนะครับควบด้วย ไอ้คนโดนขี่ยอมไม่ได้นะครับ มันร่วงแล้วตามไปเอาคืน อยู่พักหนึ่งนะครับสุดท้ายโดนไล่ออกทั้งคู่ บอลบราซิลยุคนี้ ไม่สวยแต่ตลกครับ ดูครับ
นี่วันก่อนที่ลากออกมาลากกลับเข้าสนามใช่ไหม
ใช่ไอ้นี่ขี่หลังคู่
คุณดูภาพนี้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะโพสต์ขณะที่ยายกำลังโยหยอน และปรากฏว่าหลานกับยายอยู่ ทางมุมล่าง โอ้โห งูเห่าด่างพ่นพิษด้วย ท่านผู้ชม
พิษค่ะ
ลองฟีดภาพช้าอีกทีหนึ่ง ตอนแรกที่คว้าผิดแล้วนั่นนะคว้าหมอนนั่นน่ะ
ว่านิดเดียว
นิดเดียว นี่ฮะ ผู้โพสต์ระบุว่าโชคดีที่ ด้วยความตกใจคว้าผิดคว้าถูก แล้วก็เป็นงูลุก ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณยายกับน้องเนี่ยพักพวก ทั้งนี้ทั้งนั้น มีคนเข้าไปเม้นแล้วรู้จักงู คืองูเห่าด่างพ่น
หนึ่งในงูเห่าพ่นพิษ ด่างพ่นพิษค่ะคือมันเป็นงูมีพิษนะคะลำตัวมันก็อย่างที่คุณผู้ชม จะมีสีดำสีขาวคละกันไปรูปแบบ บางตัวก็ดำสีขาวปลอดทั้งตัวมีดอกจันเป็นรูปตัวยูตัววีหรือไม่ไข่แต่บางตัวก็ไม่
ซึ่งแพร่กระจาย มากในภาคกลางกับภาคตะวันตก
เป็นงูเห่าที่สามารถพ่นพิษ ได้ไกล และเมื่อ มันสามารถผลิตน้ำพิษขึ้นมาได้ใหม่ในเวลาเพียง10 นาทีแล้วก็พ่นได้
จัดเป็นงู แล้วดูคลิป ไหนเนี่ยท่านผู้ชม
คุณดูสิยังดีที่ยายในมือไวนะครับดึง
ทำดึงก่อนนะ
ใช่
เนี่ย
เดียวค่ะ
นิดเดียวไหมฮะ
นิดเดียวค่ะ
โอ้โห นี่อ่ะ ผู้ชม มาดูเรื่อง แรกคุณเอกราช
ค่ะ
ระวังนะงู ระวัง มีอยู่แล้ว ท่านผู้ชม ดูเรื่องนี้ ภาพอาจจะไม่เท่าไหร่หรอก
ค่ะ
คือมัน คือมีกรณีที่ไฟฟ้า เขาไปปรับปรุงเสาไฟฟ้า บริเวณริมถนนพหลโยธินออกจากลพบุรีไปทาง
สวัสดี ครับเข้าเซเว่นไป
เท่าไหร่
เอ็มร้อยให้รปภ.
ทำให้สายสื่อสาร สายต่างๆตกหล่นลอยอยู่ริมถนนกับริมฟุตบาท
เข้าหน้าบ้าน ครับ
บ้านนิดหนึ่งจะได้เห็นนะ
นี่ก็ได้เวลา
อยู่หน้าโรงเรียนเลย
ค่ะ
หน้าโรงเรียน
ต้อง ไป
จำปาทองตำบลนิคมสร้างตนเองเมืองลพบุรี ดูแล้วหน้าแบบนี้ ไหนดูภาพเคลื่อนไหวสิ นี่เนี่ย
เนี่ยค่ะ
ทราบว่าเป็นอย่างนี้มานานหลายเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นจะบอกหน้าตลกตกใจยกกำลังสอง ครูโรงเรียนวัดใหม่จำปาทอง ไม่รู้จะทำ ไปปรึกษากับตำรวจทางหลวง ตำรวจทางหลวงลพบุรีก็ไม่รู้จะทำยังไง และตำรวจ กลุ่มเฟซบุ๊กแจ้งเหตุลพบุรีข้อความว่า
มีหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องพอที่จะแก้ไขให้ได้หรือเปล่าครับเป็นห่วงความปลอดภัยของนักเรียนครับ
ตำรวจ
ค่ะ
มันเคยมีไหม ขณะเดียวกันเมื่อวานนักข่าวไป ปรากฏว่าสายสื่อสารสายเคเบิลสายนี่ระยงระยางไป
ที่สำคัญก็คือตรงหน้าโรงเรียนวัดใหม่จำปาทองอะค่ะเด็กๆต้องเดินข้ามถนน
กาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับออกจากเซเว่นเพื่อไปรับผู้มี อุปการะคุณ
ทุกวัน คุณครูเนี่ยหวาดเสียวลุ้น
จากบางบอนห้าไปบาง
วันกลัวเด็กคนใดคน ไปจับสาย
พุทธมณฑลสายห้าครับ
อาจจะสายไฟหรือสายสื่อสารเกิดมันมีไฟรั่ว
ไม่อย่างนั้นก็สายสื่อสารเกี่ยวคอหรือรถ
บ้าน
เด็กอาจจะ
มีขาย
สอบถามบอกเป็นมาหลายเดือน
เสื้อผ้า
ท่านผู้ชม
ด้วยครับมาเปิด
ครูวิมล
ตรงนี้
แก้วครูโรงเรียนนี้บอกพฤหัสบดีที่
มีรองเท้า
พานักเรียนข้ามถนนหลังเลิก
เจอกับตำรวจทางหลวงลพบุรีมาช่วยอำนวยความสะดวก
ครับมีเสื้อผ้า
ก็มาศึกษาเรื่องสายไฟกับที่มันห้อยลงมาแบบนี้
ราคาย่อมเยา
เป็นมาหลายเดือนฟ้าลพบุรีมาปรับปรุงเสา มีหน่วยงานไหนเข้ามาแก้เอาสายเคเบิลซึ่งไม่ใช่ของไฟฟ้า ไหน นั่นต่างคนตำรวจทางหลวงคุยกัน เรียนเกรงว่านักเรียนจะเป็นอันตราย
รับ ผู้มีอุปการะคุณเสร็จก็จะ
เพราะเห็นคนร้ายรีบวิ่งข้ามถนนวิ่งมาชนหรือถูกเกี่ยวหัว
ไม่ไลฟ์สดแล้วนะ ก็กลับขออภัย
ต้องถอยหลังเพื่อหนีจาก รถชนเพราะดูถนนด้วย
FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
ถนนมันแคบ รถวิ่งเร็ว ปรึกษาตำรวจทางหลวงลพบุรี ตัดสินใจโพสต์ ขอความช่วยเหลือ
สวัสดีครับ เย็นเย็นเย็นครับผม หมู่บ้าน ราคาเป็น
ร้อยตำรวจเอกรัฐพลอดุลพันธ์ใช่ไหม
9 ล้าน 10 ล้านครับ
รองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงลพบุรีบอกว่ายังไง
หมู่บ้านเก่าแก่ย่านนี้
ทางตำรวจทางหลวงได้ทราบจากครูว่าจุดนี้สายเคเบิลกับสายไฟระยงระยางพอรับเรื่องจากครูพยายามจะประสานหาคนรับผิดชอบ
Private Zone
ไม่มีหน่วยงานไหนมารับผิดชอบเลย
ตำรวจทางหลวงเองคุณจะทำยังไงเดินไปเก็บเกรงจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
แล้วก็กลัวไฟรั่วด้วยเลยโพสต์ลงโซเชียล
ถนนข้างก็ใหญ่ดีครับ ด้านข้างๆก็มีน้ำปลูกกล้วยรอบสระ สวยงามปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยหมู่บ้านนี้น่าจะถูกแล้วเนี่ย สุด หมู่บ้านนี้สุดครับ รารมซอย2สาวฝรั่งก็บอก
เรามาถึงจุดที่ ตำรวจต้องขอความช่วยเหลือผ่านโซเชียลแล้วนะ ไม่มีหน่วยงานไหนมาท่านผู้ชม สองเด้งเลยใช่ไหม ท่านผู้ชม
ทนเร
เสียงชาวบ้านสักนิดหนึ่งนะ
ทนเรทนเร หมู่บ้านผู้มีอุปการะคุณขอบคุณและสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีวัน พุธที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มารับชม
ต้องโพสต์ตามหาหน่วยงานรับผิดชอบและใครเป็นคนโพสต์
ตำรวจค่ะ
6:40 น.เรื่องเล่าเช้านี้ เรามาถึงจุดนี้แล้วจริงๆนะ
ค่ะ